ไม่มีเวลาที่จะมาบริหารสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเรื่องนี้มันเป็นไงฮะคุณโมลี
ผมคิดว่าสมาคมเนี่ย โดยเฉพาะเรื่อง ทีมชาติ
ครับ
หรือลีกซึ่งเป็น นโยบายหลักของเราเนี่ยเรามีผู้ดูแลอยู่แล้ว
ครับ
เราก็มีผู้ดูแลอะไรต่างๆซึ่งจะให้ผมเนี่ยผมไปทำอะไรทุกอย่างเลยเนี่ยผมคิดว่าคนก็คงไม่เห็นด้วยหรอก
เราตั้งไว้หมดแล้ว
คนที่รับผิดชอบฟุตบอลลีกเราตั้งแม้กระทั่งเป็นบริษัท
ไทยพรีเมียร์ลีก
ไทยพรีเมียร์ลีกดูแลนะครับทีมชาติเนี่ย
อ่าฮะ
มันก็เป็นสากลอยู่แล้วเราไม่เข้าไปก้าวก่ายในเรื่องของคณะทำงานผู้ฝึกสอนอะไรต่างๆเนี่ยเราก็มอบหมายหน้าที่ให้เขาทำอยู่แล้ว
ผมทราบว่าเดี๋ยวผมทราบว่าเรื่องทีมชาติเนี่ยบางตัวผู้เล่นเนี่ยคุณวรีก็ไม่เห็นด้วยใช่ไหมฮะแต่พูดอะไรไม่ได้
ผมคิดว่าถ้าเราไปแทรกแซงเราไปบอกเขาว่าเฮ้ยทำไมไม่เอาตรงนี้ไม่เอาตรงนี้อะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าอันนั้นแหละผมไอ้ผลลัพธ์ที่เป็นผลลบเนี่ยจะกลับมาถึงผม
อ่า ครับ
ซึ่งผมเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสากลเนี่ยเราเป็นผู้บริหารเราก็รู้ดีว่าเราไม่ควรที่จะไปแทรกแซงอะไรต่างๆเขานะครับ นอกจากให้การสนับสนุนส่งเสริมให้อย่างเต็มที่ต้องการอะไรต้องการที่จะทำอะไรเราก็ผมเนี่ยผมเอา เพื่อนผมเนี่ยซึ่งเขาเป็น นักกายภาพที่ได้สัญญาว่า gold finger เลยนะ นิ้วทองเลยในการฟุตไมเนอร์เนี่ย
รุ่นใหม่เนี่ย ครับ
เขามีแม้กระทั่งโรงพยาบาลเขาเองอะไรต่างๆผมพยายามที่จะเอามาอยู่ในช่วงที่เราต้องการที่จะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์สำคัญต่างๆผมพยายามที่จะทำทุกอย่างที่จะสนับสนุนส่งเสริมให้การทำหน้าที่ของแต่ละ ฝ่ายหรือแต่ละงานเนี่ยที่เป็นงานหลักๆนี่ที่เราตั้งความหวังไว้ในเรื่องของทีมชาติในเรื่องของลีกเนี่ยมีคนดูแลรับผิดชอบเพราะฉะนั้น
อ่า
ถ้าผมเนี่ยไปทำงานทางด้านต่างประเทศ ดูแลในเรื่องของภาพรวมซึ่งมันเป็นหน้าตาเป็นชื่อเสียงของประเทศชาติของเราอยู่แล้วเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าไอ้ตรงนี้เนี่ย ถ้าไม่ อคติกับผมจริงๆว่าก็คงจะไม่หยิบยกเรื่องนี้มาพูดคุยกัน
อะไรฮะอะไรคือประโยชน์ที่วงการฟุตบอลไทยได้จากการที่คุณบวีเนี่ยออกไปเรียกว่าสร้างภาพพจน์หรือว่าออกไปเป็นบอร์ดบริหารของฟีฟ่า
ผมคิดว่าไอ้การที่เราได้เจริญก้าวหน้ามาถึงขนาดนี้เนี่ยระบบอะไรต่างๆที่ได้เปลี่ยนไปแล้วก็เรามีทุนงบประมาณต่างๆมาสร้างทั้งศูนย์ฝึกสร้างทั้งที่ทำการสมาคมใหม่ของเราอะไรต่างๆเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการ ออกไปทำงานพวกนี้ครับที่เราไปสร้างความสัมพันธ์สร้างอะไรต่างๆแต่ว่าผมว่าที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือเราได้ไปปูทาง
ครับ
ปูพื้ นฐาน ให้มีความแน่นแฟ้นอย่างยิ่งสมัยก่อนเนี่ย เราไม่มีปากมีเสียงอะไรในระดับชาติเลย
ครับ
นะครับมีอะไรเนี่ยเราก็จะถูกลงโทษจะถูก
อืม
ห้ามโน่นห้ามนี่อยู่ตลอดแต่ตอนนี้เนี่ยไม่มีใครกล้ามาแตะต้องอะไรกับเราเพราะว่าเรามีเกียรติศักดิ์ศรีพอที่จะ ตอบคำถามหรือ พูดชี้แจงหรือว่าเขาก็จะต้องมีความเกรงอกเกรงใจเรานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าก็มีประโยชน์อย่างมากมายนะครับ
อืม
ที่คนไทยเนี่ยสมาคมบอลไทยเนี่ยมีคุณวรีเป็นบอร์ดฟีฟ่า
ครับ
นะครับเราบอกว่าคุณวรีไม่มีเวลามาทำงานในสมาคมบอลไทยแต่ขณะที่อีก12ชาติอาเซียนเนี่ย หรือว่าในเอเชียต่างก็อยากจะไปเป็นตรงนั้นใช่ไหมฮะ
ครับแต่ว่าเขาก็สนับสนุนผมนะครับสนับสนุนผมให้ไปแล้วก็แต่ว่าความจริงแล้วตรงนี้ ผมว่า ทุกชาติทั่วโลกเนี่ยเขาก็อยากจะได้รับเกียรติอันนี้นะครับแต่ความจริงแล้วเนี่ย ประเทศหลายๆประเทศเนี่ยซึ่งนั่งเป็นผู้บริหารฟีฟ่าอยู่แล้วก็เป็นนายกสมาคมฟุตบอลก็มีหลายๆชาติที่นั่งกันอยู่ตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่ปกตินะครับคือถ้าหยิบยกเรื่องนี้มาพูดเนี่ยผมคิดว่า ผมว่าเสียงส่วนใหญ่ที่ให้การสนับสนุนผมเนี่ยมีมากกว่าเสียงส่วนน้อยอยู่แล้วนะครับ
ก็แน่นอนนะในเรื่องของการเป็นบอร์ดบริหารฟีฟ่าการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือการดึงฟุตบอลรายการสำคัญ
อันนี้ก็มีส่วนหนึ่งครับ
ด้วย ในเรื่องของภาพลักษณ์ด้วยในการที่โอเคสามารถที่จะเอามาใช้ในเรื่องของการท่องเที่ยวหรือว่าโปรโมทประเทศไทยได้ด้วย
ครับ ครับ
ฟุตซอลชิงแชมป์โลกนั่นก็คือหนึ่งในผลงานการเป็นบอร์ดบริหารฟีฟ่าที่ไป
ครับ
การเอามาให้ได้มาเป็นเจ้าภาพได้
ครับ
แต่ยังจะมีอีกหนึ่งรายการด้วยใช่ไหมฮะที่ตอนนี้เนี่ยได้ข่าวว่าคุณววีก็กำลังที่เดินเรื่องอยู่ในการที่เสนอตัวเป็นเจ้าภาพคือฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์โลก
ครับคือตอนนี้เนี่ยเรามี ในอนาคตเนี่ยเรามีเป้าหมายที่เราอยากจะ
ครับ
จัด รายการที่ยิ่งใหญ่ระดับนานาชาตินี่ก็คือหนึ่งฟุตซอลเนี่ยเราได้แล้ว
อ่า
ฟุตซอลชิงแชมป์โลกเนี่ยเราได้แล้วปี 12 นะครับ
202
แล้วก็จะมีอีกรายการหนึ่งก็คือ การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์โลกอายุไม่เกิน 20 ปี
อืม
ความจริงเนี่ยเราได้เสนอตัวไปทั้ง 17 ปีและ 20 ปีนะครับอีก
ครับ
ปี 13 กับ 15 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยนอกเหนือจากนั้นผมข้ามไปนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรามี การเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมใหญ่
ฟีฟ่าคองเกรส
ของฟีฟ่าก็คือที่เรียกว่าฟีฟ่าคองเกรสเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะดึงเอามาจัดที่ในประเทศไทยซึ่งจะ เป็นในปีเดียวกับ 12 หรือ 13 เหมือนกันนะครับเพราะว่าผมก็เผื่อไว้หมดคือในเรื่องตรงนี้เนี่ยถ้าเราไม่ได้ไปนั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ยไอ้สิทธิ์เสียงอะไรต่างๆนี่ที่เราจะไป พูดไปคุยไปนำมาซึ่งประโยชน์ให้กับประเทศชาติอย่างนี้ก็คงจะมีไม่มากนะครับ
ฟีฟ่าคองเกรสหรือว่าการประชุมใหญ่ของฟีฟ่าเนี่ย
ครับ
บางคนก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจ
ครับ
เอาเขามาประชุมทำไมแล้วไทยจะได้ประโยชน์อะไร
อือฮึ
คุณววีช่วยอธิบายนิดนึงครับว่ามันจะได้ประโยชน์อะไรกับประเทศไทยบ้าง
คือ บ้านเราเนี่ยมี เหมือนกับเป็นศูนย์การประชุม
อือฮึอือฮึ
นะครับ ซึ่งผมคิดว่าเรามีหน่วยงาน
ครับ
ที่สนับสนุนในการนำการประชุมระดับนานาชาติเนี่ยมาประชุมในประเทศไทยการประชุมในประเทศไทยเนี่ยนะ นอกเหนือจากผู้แทน ของชาติต่างๆหรือผู้ที่มีเกียรติผู้ที่เป็นอดีตนักกีฬาระดับโลกอะไรต่างๆที่จะมารวมกันแล้วเนี่ยก็ยังมีนักข่าวจากทั่วโลก
อืม
นะครับ
อืม
มาทำข่าว
ครับ
นอกจากทำข่าวในเรื่องของ การประชุม ใหญ่ในเรื่องของฟีฟ่าแล้วเนี่ยเขาก็จะแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในของบ้านเราด้วย
อืม
นะครับอาจจะแสดงให้เห็นถึง ความเจริญก้าวหน้าของประเทศ เรานะครับแล้วก็สถานแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยผมว่ามันก็จะเป็น ส่งผลกระทบในด้านดีให้กับประเทศเราได้อย่างมาก
ไม่ต้องไปเสียเงินเป็นร้อยร้อยล้านในการที่โปรโมทการท่องเที่ยว
ไม่ต้องไปโปรโมท ครับผมครับผม
ได้จากงานนี้งานเดียวเลย
ครับแล้วก็ที่สำคัญคือฟีฟ่าเนี่ยเขาก็
นะฮะ
ถ้าเขาไปจัดงานตรงไหนเนี่ยเขาก็จะ มีทุนงบประมาณไปทำเองเกือบจะทั้งหมดนะครับ
อืม
นอกจากการส่งเสริมเรื่องประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆเรื่องการดูแลรักษาความปลอดภัยอันนี้เป็นหน้าที่ของประเทศเจ้าบ้านจะต้องดูแลแต่ว่าถ้า เรื่องของ การลงทุนงบประมาณอะไรต่างๆเรื่องค่าที่พักค่าเดินทางอะไรต่างๆเนี่ยฟีฟ่าเขาจะเป็นคนดูแลเราทั้งหมด
สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่ได้เฉพาะภาพลักษณ์ใช่ไหมฮะคือบางคนอาจจะบอกว่าคุณวรวีเอามาเนี่ยมันก็ได้ภาพลักษณ์แต่ว่ามันทำให้ฟุตบอลไทยเก่งขึ้นไม่ได้
ครับ
มันจะเชื่อมโยงฟุตบอลไทยเก่งขึ้นได้ไงในอนาคต
ผมคิดว่าอันนี้มันก็ทำให้การตื่นตัวไงครับการตื่นตัวที่โดยเฉพาะเนี่ยผมว่าเด็กเล็กเยาวชนลูกหลานเราเนี่ยถ้ามันมีการจัดงานระดับอย่างนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆเนี่ยผมว่ามันก็เป็นแรงบันดาลใจเป็นแรงดลใจทำให้ เด็กเล็กเยาวชนหันมาเล่นกีฬาโดยเฉพาะกีฬาฟุตบอลกันอย่างมากเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่า บ้านเราเนี่ยนะนโยบายหลักอันหนึ่งเนี่ยผมว่าน่าจะ เป็นนโยบายที่สำคัญในเรื่องที่จะให้เด็กเล็กได้มีโอกาสได้เล่นกีฬา
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกหลานเราเนี่ยถ้าเล่นกีฬาแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกสบายใจแล้วใช่ไหมเขาก็จะมีสังคมมีการคบค้าสมาคมกับเพื่อนฝูงที่อยู่ในกลุ่มซึ่งมีความคิดคล้ายๆกันมีความ
อืม
ที่จะ รู้จักการใช้ชีวิตอะไรต่างๆแล้วก็ ผมคิดว่าการตัดสินใจอะไรต่างๆหรือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ย เด็กที่เป็นนักกีฬาเนี่ยจะมีประโยชน์จะได้ประโยชน์ จากการเล่นกีฬามากในเรื่องของการใชีวิต ในเรื่องเหล่านี้นะครับ
นี่แสดงว่าตอนนี้เนี่ยกำลังพูดกันถึงเรื่องของภาพรวมสังคมระดับประเทศได้เลย
ครับ
นะฮะที่ก็สามารถที่จะช่วยได้บ้างเหมือนกันล่ะนะฮะรวมถึงการจัดเยาวชนชิงแชมป์โลกเนี่ยนะฮะซึ่งคนไทยเนี่ยจะได้ดูแน่เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทั้งเมสซี่นะครับแล้วก็ชาบีเอร์นันเดสทุกๆคนเนี่ยนะฮะล้วนแต่ผ่านรายการนี้มาแล้วทั้งนั้น
ก็ผ่านรายการฮะ
แต่เราจะได้เป็นไหมฮะตกลง
ผมคิดว่า
แนวโน้ม
ก็คงจะต้องมีการตัดสินกันใน ช่วงเวลาในปีหน้านะครับเพราะนั้นเนี่ยก็คงจะต้องรอเวลากันตรงนี้กันอยู่นะครับ
ครับ ก็ถือว่าค่อนข้างยิ่งใหญ่พอสมควรนะฮะสำหรับรายการอย่างนี้
ครับครับ ครับ
ก็แน่นอนครับบอร์ดบริหารฟีฟ่าตอนนี้เนี่ยนะฮะจะครบกำหนดนี่ภายในกี่ปีครับ
คือเราจะมีการเลือกตั้งในปีหน้านี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ในช่วง
อือฮึ
ปีหน้าเนี่ยก็จะมีการเลือกตั้งก็จะมีการเปลี่ยนแปลงผมก็คงจะต้องเข้าสู่กระบวนการการเลือกตั้งก็คงจะต้องดูกันว่า ชาติสมาชิกต่างๆเขาจะ สนับสนุน เลือกเราเข้ามาอีกหรือเปล่านะครับ
ครับอ่ะนะ
ซึ่งถ้าหากว่าได้รับการเลือกเนี่ยไอโครงการต่างๆที่วางเอาไว้เนี่ยมันก็สามารถเดินหน้าต่อไปได้ถูกต้องไหมฮะ
ครับ
ได้อย่างสะดวกขึ้น
ผมคิดว่าถ้าเราแต่ว่าความจริงแล้วผมอยู่ตรงนี้เนี่ยคือข่ายที่เรามีความสัมพันธ์กับคนที่อยู่ในปัจจุบันนี้มันก็มากมายอยู่แล้วนะครับยิ่งถ้าเราได้สืบต่อเนื่องในการทำหน้าที่ไปรับเลือกตั้งทำงานต่อไปเนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะ ดึงเอาสิ่งดีๆต่างๆเหล่านี้มาสู่ประเทศชาติของเรามากขึ้นไปอีกนะครับ
นะฮะเอาเป็นว่าช่วงนี้นะครับเราก็พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของบอร์ดบริหารฟีฟ่าช่วงหน้าครับก็คงจะกลับมานะครับพูดคุยกันเอาละทิศทางเป้าหมายต่อจากนี้ไปนะฮะมันจะมีอะไรบ้างที่จะต้องทำกันและโดยเร่งด่วนแล้วก็เป็นเป้าหมายระยะยาวด้วยนะฮะเอาเป็นว่าช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามกันในช่วงเบรกสุดท้ายครับ